หน่อยเนี่ยให้รู้จักคำว่าขอโทษกันบ้างนะครับ พื้นที่ด้านในเนี่ยในสนามเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะของ ผู้เล่นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นสำรองเนี่ยด้านนอกทำความเข้าใจตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนตัวก็เปิดประตูเข้ามาได้เลยครับแล้วก็เดินเข้ามาแจ้งผู้ตัดสินครับที่อยู่ฝั่งนี้ได้เลยครับ นะครับลูกตายแล้วจะทำการเปลี่ยนตัวนะครับ การเปลี่ยนตัวเหมือนฟุตบอลสิบเอ็ดคนครับเราดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับอยู่ประจำอยู่แล้วครับแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเปลี่ยนตัวยังไงอย่างนั้นเลยครับเอาแบบนั้นมาเลยครับ อ่ายี่สิบนาทีแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ Black Devil ครับอยู่ในเสื้อสีแดงครับมาในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับแม่ บุกจากขวาไปซ้ายครับเป็นทีมมาใหม่ครับแพ้ทางด้านโฟวันครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ น่าจะเป็นเจ้านั้นเจ้าอาร์ตแหละครับลงสนามมา เป็นศูนย์หน้าเลยครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ เป็นทางด้านน่าจะเป็นทางด้านเจ้ากอล์ฟครับอาร์ตกับกอล์ฟเนี่ยน่าจะยืนเป็นศูนย์หน้าให้ทางด้าน Black Devil ครับส่วนทางด้านสุนีกล่องพาวันนี้ไม่มีเจ้าบอยลงมาครับ อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ก็ถือว่ายังขาดผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยไปอยู่คนสองคนแล้วครับทางด้านสุนีกล่องพาครับวันนี้เป็นการลงสนามครั้งแรกของทางด้าน Black Devil เลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของลีก SEVENSOC CHAMPION LEAGUE เลยนะครับ ก็ปกติก็จะมีทีมทั้งหมดเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยทั้งหมดสามสิบสองทีมนะครับแบ่งเป็นกลุ่มครับกลุ่มหนึ่ง สี่ทีมครับที่หนึ่งที่สองเนี่ยเข้าเล่นสู่ถ้วยใหญ่นะครับแชมเปี้ยนลีกครับสาม สี่เล่นในส่วนของยูโรป้าครับ ครับผม ครับได้ครับ เข้าใจว่า Black Devil น่าจะเป็นตอนแรกน่าจะเป็น Red Devil นะครับเนี่ย ดูจากใส่เสื้อแมนยูแล้ว ผลการแข่งขันที่แมตช์ที่ผ่านมาก็ ทางด้านที่มาแทนในโฟวันก็คือโอ้โหเดี๋ยวดูเพื่อนเป็นไรหรือเปล่าครับ บริเวณนั้นบริเวณศีรษะด้วยครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ ลูกนี้ฟาวครับไหวไหมครับ จังหวะโดนหูโดนเต็มหัวแล้วครับลูกนี้ บริเวณหน้าผากเลยครับยังไงเดี๋ยวขอโทษเพื่อนด้วยนะครับนิดนึงครับจังหวะกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นทางด้านเจ้ากอล์ฟครับ โอ้โห มึนเลยครับลูกนี้ ปีกที่ครับได้ลุ้นแล้วครับ ยังเข้าทางทางด้านสู่นีกล่องพาจังหวะจะสวนนะครับลูกนี้แล้วไม่ดีครับติดแล้วครับ คืน ให้เจาะมาตรงกลางเอาครับสวยครับพลิกจังหวะนี้ ดีดให้ก๊อฟยังเอาตัวบังได้ครับแม่ตัวเล็กกว่าครับ ง้างทำท่าใจจริงโอ้โห โดนตัดเลยครับลูกนี้ สุนีกล่องพาขึ้นมาสองคนไม่ถึงบอลครับจังหวะนี้ยังอยู่ครับลองแปรสวนอีกทีหนึ่งชนเสาโอ้โหแล้วไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ
บอยบอยเปลี่ยนโต๊ะก่อนดีกว่า ไม่ไหว
โอ้โห ดูเพื่อนเราไม่น่าจะไหวด้วยนะนะสุนีกล่องพาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันตรายยังยังมึนอยู่ยังมึนอยู่ยังมึนอยู่นั่งพักก่อน
มึนอยู่ฮะเปลี่ยนตัวออกเลยดีกว่าครับ
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งกดที่ศีรษะ หรือไม่น้ำเย็นก็ได้กดที่ศีรษะก่อนมึนๆอยู่
หมายเลขแปดเนี่ยทางด้าน Black Devil น่าจะเป็นทางด้านเจ้าโอนะครับ ที่ลงมาตอนนี้มีทางด้าน อาร์ตครับ
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งประคบไว้ก่อนอ่ะ
อาร์ตกอฟแล้วโอครับได้ในแนวลุกเลยครับ สามคน เดนหมวยให้มาบอยนี่แหละครับตัวทำเกมของทางด้าน สุนีกองพระเลยครับ
เดี๋ยวรอหายมึนแล้วค่อยลงมาใหม่
ต้องดูครับแม่บอยดีดออกมาด้านขวา มองหาเพื่อนแล้วกลับไปตั้งกันใหม่เลยดีกว่าครับบอย จ่ายมาทางด้านซ้ายจับแล้วจับไปเองลูกนี้โอ้โห ใจคอก็จะมุดเข้าไปครับแต่เหลี่ยมนี่มันเสียเปรียบครับต้องวางเข้าไปในกรอบกรอบด้านในนะครับตั้งเตะขึ้นมาครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้เป็นด้านทอมนะครับ โอ้โหมองหาเพื่อนจ่ายเข้ามาตรงกลางให้อาร์ตพิงได้ครับตรงนี้อาร์ตจ่ายไปเอง ยังไม่ผ่านนะครับเอาโดนตัดแล้วครับสุนีกองพระ ยังไม่ผ่านตรงกลางเหมือนกันนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเร็วด้วยกันทั้งคู่ครับฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยต้องบอกว่าความสนุกก็คือจังหวะการทำประตูแหละครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ทำประตูเนี่ยบ่อยๆเลยครับเจ็ดคนนี่ขึ้นเร็วลงเร็วแป๊บเดียวได้ประตูเลยแหละครับ เป็นลูกฟรีคิกครับระยะนี้ได้หวังผลแล้วทางด้านเจ้าบอยครับของสุนีกองพระครับ จะเป็นคนรับหน้าที่สังหารเองครับ บอย
เข้านะ
ขยับเข้าไปลูกนี้แล้วยิงทะลุกำแพงครับสุดท้ายโดนสกัดทิ้งเลยครับ สวมหมายเลขสี่เนี่ยเป็นทางด้านทอมนะครับ กองหลังก็น่าจะเห็นชัดเจนกว่าครับก็ถือว่า เล่นไปก็คอยสั่งเพื่อนไปอ้าวโอ้แล้วดีลูกนี้ เสียง่ายๆครับ กอล์ฟ ลูกนี้ไปไม่ผ่านนะครับเข้าทางทางด้านสุนีกองพระยังอยู่ที่ทางด้านบอย ทางด้านซ้าย เอ้าโอ้โหแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อเลยครับ ตรงกลางคนของทางด้าน Black Devil น่าจะเป็นทางด้านเมธาครับ ติทางด้านเมธาเอาครับได้เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางด้านสุนีกองพระเลยครับเกมผ่านมาเนี่ย ผ่านครึ่งจะผ่านครึ่งทางครึ่งเวลาแรกแล้วครับ
แดงขอที่แนวเส้นเลยนะครับแดง
ยกบอลข้ามมาเสาสองลูกนี้ยังโหม่งสกัดทิ้งได้ครับ ลงไปช่วยในส่วนของเกมรับทางด้านโอ คือกลับไปตั้งที่สามประตูเลยครับยาว ยาว ให้มาสองมาตรงกลาง จับได้เปิ้ลมาด้านขวาแล้วครับเอาครับเจ๊หมวย ถือว่าเป็น คนทำเกมอีกคนหนึ่งเลยนะน่าสุนีกล่องพาครับถ้าสองคนนี้ประสานงานได้ดีๆนี่ เกมลุกน่ากลัวแล้วบอย เปิดขึ้นมา หาเส้นแต่ลงได้ครับ งัดบอลมาลูกนี้ตรงกลางก็ยังแน่นนะครับ เมธาสกัดทิ้งได้ครับ ทุ่มเอาฤดูคนเดียวจะไปไม่ผ่านแล้วครับโอ้โหโดนทางด้านอาร์ตตัดได้ ยึกยักหลอกสองทีไม่ผ่านเหมือนกันนะครับโอ้โหขนาดสนามเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยครับ ต้องบอกว่าความคุ้นเคยสนามหรือความเคยชินสนามเนี่ยอาจจะเป็นรองทางด้านสุนีกองพระแหละครับเพราะสุนีกองพระเนี่ยแข่งขันที่เนี่ยมาเป็นประจำอยู่แล้วครับถือว่าเป็นสนาม ยาวสนามหนึ่งเลยแหละครับ ลองยิงติดบล็อกลูกนี้สกัดทิ้งได้ครับเอาครับนี่เป็น ลูกทุ่มของทางด้านสุนีกองพระนะครับ โอ้โหนี่ดันขึ้นมาหมดเลยครับสุนีกองพระบอยแตะลงเข้าตรงกลาง ดีดคืนให้ครับลูกนี้แล้วตัดไปตรงกลางเอาแล้วไม่ผ่านสวนขึ้นมาจ่ายทะลุไม่ผ่านเหมือนกันโอ้โหบอยยัง ยังแย่ขาอยู่เลยครับปาน ไต่มาตรงกลางแป๊ะโอ้โหข้ามขานไปเยอะเลยครับลูกนี้ถือว่ามีโอกาสได้จังหวะจบแล้วครับทางด้านสุนีกองพระครับอันตรายครับแม่ทางด้าน Black Devil นี่ไปปล่อยให้ ตรงกลางเขาเล่นง่ายๆแบบนี้นี่มีโอกาสเสียประตูสูงเลยนะครับ บอลยังอยู่ที่ทอมครับ ปากไปตรงกลางลูกนี้วิ่งเข้าไปโฉบได้ด้วยครับเอาครับกอล์ฟ กอล์ฟโอ้โหไม่ผ่านแล้วลูกนี้ ข้างสนามก็ถือว่ายังมีผู้เล่นให้เลือกใช้สอยอยู่นะด้าน Black Devil วันนี้ขนมาเยอะครับถือว่าเป็นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของพวกเขาแหละครับ ก็อาจจะขนเพื่อนและผู้เล่นมาเยอะหน่อยครับมาสัมผัสบรรยากาศเกมโอ้โหแล้วลูกนี้อาร์ตยิง โอ้โหยังติดบล็อกครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับแล้ว Black Devil นี่โดนสวนกลับเลยครับโอ้ ยังหยุดได้ครับเป็นทางด้านเมคาแหละครับ คืนเบิ้ลให้บอยบอย บอยมองหาให้เจ๊หมวยตรงกลางโลกเลยครับแตะหลบเข้าขวาล็อกอีกทีหนึ่งไม่ผ่านนะครับ ขึ้นมาเองเลยก๊อฟ อยู่ในวงล้อมโอ้โหแล้วลูกนี้ต้องแก้ไขครับดันเข้าไปแล้วลูกนี้เปิดปุ่มเข้าไปครับฟาวแน่ๆแหละครับ หมายเลขสิบแปดเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าเทิดแหละครับ จังหวะเข้าไปสกัดลูกนี้แบบเปิดปุ่มเอ้าแล้วโมงสะบัดออกไปเฉยเลยครับโอ้โห จริงๆน่าจะโมงแบบเสยขึ้นนะครับถ้าเสยขึ้นลูกนี้เนี่ยโกผู้รักษาประตูน่าจะหลงแล้วครับ จะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในเลยครับ เดี๋ยวรอลูกตาแล้วเปลี่ยนครับเอ้าโอ้โหแล้วกลับมาที่เกมนะสุนีกองพระสวนขึ้นมาได้ประตูขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เชิญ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 
โอ้โหคนทำประตูนี่เป็นทางด้านเจ้าบอยเหรอครับ เปลี่ยนเอาหมายเลขแปดเนี่ยออกครับโอ้ออกครับคนที่ลงมาแทนเนี่ยเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับทางด้าน ต้อมครับ ขยับแล้วนี้เอาต้อมลงมา ก่อนลงมาเล่นแนวรุกเลยนะครับข้างหน้ายังทิ้งเหมือนเดิมครับใช้เป็นทางด้านอาร์ตนะครับ เกมผ่านมาสิบสองนาทีครับมีสกอร์แล้วครับเป็นทางด้าน สุนีกองพระในเสื้อเขียวครับขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เปิดตุ้มโอ้โหแล้วลูกนี้ วิ่งบอลไปถึงบอลช้าเอาโหแล้วดูกล้าเล่นครับลูกนี้ เรียกเสียงเฮฮาเลยครับ โอเคแล้วครับไม่พลาดแล้วครับเนี่ยถ้าพลาดในงานเข้าเลยครับยาว อันนี้ออกกล้องเลยนะครับ หมุนได้ลบหนึ่งลบสองตรงกลางไม่ผ่านครับโอ้โหดันลงมาช่วยอีกแล้วแล้วโดนเกี่ยวล้มผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ หมุนออกมายิงข้ามคานไปเลยครับลูกนี้บอย โอ้โหนกร่วงครับลูกนี้ เมธาโอ้โหเปิดลูกนี้ ไกลเลยครับ ลงมาแล้วต้องโชว์ฟอร์มมาทางด้านต้อมครับเนี่ยทุกคนที่อยู่ในสนามตอนนี้ล้วนต้องโชว์ฟอร์มนะครับทางด้าน Black Devil ถือว่าเป็นการรวมตัว ผมไม่รู้ว่าเป็นทางการหรือเปล่านะน่าจะเป็นทางการกับรายการเรานี่ก็คือครั้งแรกนะครับ นักเตะแต่ละคนนี่ยังไม่เคยผ่านการแข่งขันมาเลยในส่วนของ SEVENSOC เนี่ยแหละครับ
ไม่ฟาว
ต้องบอกว่าที่นี่เราทำการแข่งขันมาร่วมๆเกือบสี่ปีแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับทีมใหม่ๆเข้าสู่การแข่งขันเหมือนกันครับรูปแบบการแข่งขันที่ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้น่าจะดีที่สุดในฝั่งนี้แล้วครับยกบอลขึ้นมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วครับ จับนิ่มเลยแล้วคืนเนี่ยไป โอ้โหขยับเอาทางนั้นบอยจะไปยืนทางด้านแบ็คซ้ายแล้วตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้บอลครับเช่นเดียวกับทางด้านเจ๊หมวยโอ้โหเอาสองคนนี้มายืนด้านหลังนี่แนวลูกดู โอ้เบาไปเลยนะครับ ต้องดันขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้แล้วตอนนี้อยู่ในวงล้อมผีแดงครับเรียบร้อยเลยครับยิงออกครับ สวมเสื้อมาเป็นปีศาจแดงเลยครับ เปิดยาวมากก๊อฟ ไม่ใช่ก๊อฟข้างหน้าเนี่ยเป็นอาร์ตครับ อาร์ตจับไม่อยู่ลูกนี้ปล่อยบอลตกแล้วก็ ดอนไปแรงเลยครับ ฟาวครับจังหวะทุ่มยกเท้าครับ
เข้าไปเข้าไป
แล้วจะได้ลุ้นแล้วครับต้องดูนะครับจัดระเบียบดีๆครับจังหวะทุ่มเนี่ยดูเส้นด้วยนะครับ ทุ่มใส่ใกล้ๆดีกว่าครับไม่ได้ ปั่นลูกนี้ยาวปัดทิ้งครับตามอีกทีนึงต้มโอ้โหไม่เข้ากรอบครับเอาครับแม่ผู้ตัดสินเห็นยังโดนชันแล้วครับได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับ โอ้โหนี่ ดันขึ้นมาหมดเลยครับ ไข่กองหน้ากองหลังนี่ได้มาหมดแล้วครับตอนนี้ทางด้าน Black Devil เอาประตูตีเสมอได้ครับ ช่วงห้านาทีสุดท้ายเนี่ยแหละครับเทิด อีกทีหนึ่งครับเทิดไหลขึ้นกลับมาเมธาแตะหลบได้สองคนเลยแปะโชกทิ้งได้ครับอีกทีครับ ตามเก็บได้ครับเมธาให้มาอาร์ตอาร์ตอาร์ตยังไงครับป๊อป เราเข้าซ้ายยิงตีป๊อปอีกครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ กดดันแล้วครับตอนนี้ ต้องกดดันต่อเนื่องแบบนี้แหละครับ แล้วดูจังหวะสวนกลับโอ้โหเอ้าผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับหลุดเลยแปะไปโอ้โห ลูกนี้จังหวะผู้สาวตูนี่ออกมาไปมุมด้วยแล้วครับ ทำให้จังหวะยิงเนี่ยมันค่อนข้างยากครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับผู้รักษาประตู ไม่เสียประตูที่สองนะครับทางด้าน Black Devil มีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอด้วยครับแม่บุกบนเพลินนี่ระวังครับจังหวะสวนกลับสุนีกองพานี่ถือว่าทำกันได้ดีครับใช้จังหวะไม่เยอะครับ ครั้งสองครั้งนี่แป๊บเดียวได้จบสกอร์แล้วด้วยครับ แปออกไปทางด้านซ้ายเลยครับปาน โอ้ดูบอยเรียกให้ตามชื่อเลยครับบอยแตะหลบอีกทีหนึ่งยังหลบสองคนบอยเข้าขวายิงติดบล็อกครับลูกนี้ โอ้โหไปนั่นป๊อปแหละครับลงไปบล็อกไว้ได้โยนมาอาร์ตยังไงล่ะครับอาร์ตไม่ถึงครับโอ้โห โอ้นี่ถ้าถึงนี่ลูกนี้นี่น่าจะเป็นประตูได้เลยครับผู้สาวประตูออกมาแบบหลงๆแล้วด้วยครับ บอยโอ้โหทะลุเลยครับสุดริมเส้น ไหลคืนให้เพื่อนเข้าขวายิงไปบล็อกป๊อปอีกแล้วครับเอาไม่ใช่ครับเป็นนั่นเทิดครับ โอ้ อ่านโอ้โหและทีนี้สวนกลับมาสามต่อหนึ่งต้องเน้นแล้วครับต้องแตะให้เพื่อนเดียวเดียวเมธายังไงยิงติดบอลโกยครับโอ้โห super save เลยครับนั่นยาวไหลทีนึงแปะยังเซฟอีกครับโอ้โหสองติดสองที่ติดติดเลยครับแม่โชว์บอลลูกนี้สุดยอดครับ ไม่ได้ประตูตีเสมอครับแม่ โอ้ Black Devil ต้องได้แล้วแม่ตะกี้ต้องใส่สกอร์แล้วนะแม่ผู้ตัดสินจะเดินไปกดสกอร์ให้อยู่แล้วครับ โอ้โห เอายังได้เตะมุมอีกครั้งครับบุกต่อเนื่องเลยครับไม่คู่นี้ผมว่าไม่น่าจะจบอยู่ที่ลูกเดียวแล้วล่ะครับยิ่งข้ามคานออกไปเลยครับลูกนี้ นาทีเศษครับเวลาตาม scoreboard แล้วตอนนี้ โอ้โหเหลือเชื่อครับ แต่จะเลื่อนแมวในแมตช์วันนี้นี่ตอนมาถึงตรงนี้ต้องให้ยาวก่อนแล้วครับ super save เลยครับเปิดขึ้นมาเกี่ยวลูกนี้ก็ไม่อยู่ครับ จังหวะจบเนี่ยทีเด็ดทีขาดเนี่ยแม่ต้องต้องเน้นมากกว่านี้ครับทางด้าน Black Devil ครับ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอกาสมันก็จะน้อยลงครับแล้วดูบอยแกตัวใหญ่กว่าแกก็รอฉกเลยครับเป็นงูให้มาตรงกลางโล่งๆจับยิงติดบล็อกผู้สาวตูครับโอ้โห ประตูทั้งสองทีมนี่ถือว่าก็ถือว่าอ่านเกมไว้ตลอดแหละครับ ข้ามแดนมาแล้วครับยังไงต้องฟังสัญญาณนกหวีดแล้วครับ ดูสัญญาณผู้ตัดสินด้วยครับบางที ปานโอ้โห ตรงดันแล้วครับนาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ แต่หลุดเลยบอยให้มาโอ้โหล้ำหน้าไปเยอะเลยครับลูกนี้ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาแรกเนี่ยหนึ่งนาทีครับสองนาทีนะครับสองนาทีครับ
อืม พอแน่กู
สกัดทิ้งออกข้างเลยครับ
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป พี่ดีแลบมาแล้ว
เอาแล้วแม่สโต๊กมาเองครับตอนนี้จะเน้นทุ่มเข้าไปแล้วครับ ช่วงท้ายแบบนี้ครับทุ่มยัดเข้าไปเลยครับก็เข้าเข้าลูกสาวประตูแล้วครับไม่ฉลาบใครครับโอ้แต่ทุ่มแบบนี้ถือว่า เป็นการเปิดที่น่ากลัวแล้วครับ บอยโอ้โหคนเดียวหลบไปสองให้ตรงกลางโล่งๆอีกแล้วครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหบุกขึ้นมาหมดเนี่ยสุดท้ายโดนจังหวะโต้กลับมาเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหเซนเตอร์ฮาล์ฟขึ้นมาทุ่มเองนี่คือผลเสียแล้วครับ ไม่มีใครยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ครับเนี่ยกลายว่าตรงนี้รั่วไปเลยครับ เอาครับเนี่ยสองประตูต่อศูนย์ไม่เป็นไรครับยังมีอีกครึ่งหนึ่งครับให้แก้ตัวครับก็ถือว่าอาจจะยังไม่คุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับทางด้านสนามนี้แห่งนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมแรกครับยังไงเราถ่ายทำวิดีโอไว้ครับก็เดี๋ยวกลับไปศึกษาอีกทีนึงครับว่าจุดผิดพลาดเนี่ยตรงไหนครับ ใครเล่นดีครับตัวเองก็เป็นซุปตาเลยนะครับเอาผ่านกล้องเลยครับสามารถดีใจได้เต็มที่นะครับ ต้อม ให้มาเอาครับอาร์ต ช่วงท้ายทดเวลาบาดเจ็บนะครับไม่ผ่านนะเจมหมวยดักได้นะจังหวะการให้บอลลูกนี้ยังเบาอยู่ครับ ปากขึ้นมาไปมุมครับเป็นทางด้านทอมครับ เปิดมาก้มมง วอลเล่โอ้โหนี่ยังเสียให้อีกครับโอ้เหลือเชื่อเลยครับเธอผมไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองก็ลูกนี้แทบจะยัดเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับ โอ้โหเจ้าตัวเนี่ยสังคมหมายเลขสิบแปดด้วยครับแม่คอสโคแล้วครับ โอ้ยิงแบบนี้เราไม้คล้ายคลึงจริงๆครับถ้าเข้านี่ใช่เลยครับเปิดมาโมงตั้งเข้าไปอีกทีนึง ตันเข้าไปช่วยครับอ่าแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็น